ที่รักคะ ฉันมีเรื่องหนึ่งที่อยากถาม ฉันเก็บมา สาม ปี สิบเอ็ด เดือน สอง วันกับอีก ห้า นาที
อื้อหือทำไมหมักหมมไว้นานจัง
ทำไมคุณต้องขับเหมือนเลี้ยงความเร็วอยู่ตลอด อย่างเส้นนี้นอกเมืองเขาแซงคุณกันหมด ขนาดลุงแก่ๆขับยังแซงคุณเลย
ปัญหาเลยนะที่รักมันเกิดจากการกินจุของคุณนั่นแหละ กินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องสั่งลูกชิ้นเพิ่ม กินอะไรก็ต้องสั่งพิเศษ
เกี่ยวอะไรกับการขับรถช้า
ก็เพราะว่าการขับรถช้าประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันคือจุดที่ประหยัดน้ำมันมากที่สุดเพราะผมจะได้เอาเงินไปใช้จ่ายกับเรื่องการกินของคุณไง ถ้าคุณไม่เชื่อไปฟังคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญกัน
คำตอบคือจริงนะครับ เมื่อเราขับรถช้าเครื่องยนต์ก็จะไม่ทำงานหนัก รอบเครื่องยนต์ก็จะต่ำทำให้การเผาไหม้น้ำมันมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น แต่การขับช้าเกินไปก็ไม่ได้ทำให้ประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะจะทำให้รอบเครื่องยนต์สูงเกินความจำเป็น จึงควรขับด้วยความเร็วที่พอดี ซึ่งโดยทั่วไปแล้วความเร็วที่เหมาะสมจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่นอกจากเรื่องความเร็วแล้ว การบรรทุกของหนัก การไม่ดูแลเครื่องยนต์ ยาง การไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะสภาพรถยนต์ที่สึกหรอ ก็ทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันเช่นกันครับ
งั้นเราก็ขับแค่ แปดสิบ เนอะ จะได้ประหยัดน้ำมัน ถ้าวันนี้ฉันจะสั่งก๋วยเตี๋ยวพิเศษลูกชิ้นหมูเต๊ะสักจาน ต่อด้วยขนมปังนึ่งสังขยานมสดและบัวลอยนมสด
โอ้ ชีวิต <laughs> เปลี่ยนเบรกครั้งต่อไป เลือก CompactBrakes เท่านั้น ติดต่อเข้ารับบริการได้ที่ Cockpit Auto One Compact Premium Service Center Diamond Service Center และ Grip CompactBrakes เบรกคุณภาพมาตรฐานสากลที่ทั่วโลกยอมรับ CompactBrakes InnovateForExcellence.